อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 1/1 ทุกคนเลยค่ะ พบกับครูดาอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ซึ่งกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยของฤดูหนาวแสนอบอุ่นนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูดาก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนในฤดูหนาวค่ะ ว่าในช่วงฤดูหนาวนั้นเราจะมีวิธีการปฏิบัติตนของเราอย่างไร เพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่นแล้วก็แข็งแรงนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้ในเรื่องของการปฏิบัติตนในฤดูหนาวกันค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าในช่วงฤดูหนาวอากาศก็จะเย็นลงนะคะ ซึ่งเมื่ออากาศเย็นลงนะคะ เราก็จะต้องมีวิธีการปฏิบัติตนเพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่น ซึ่งวิธีการปฏิบัติตนง่ายๆ เลยค่ะ หนึ่งเลยค่ะ ออกกำลังกายนะคะ เมื่อนักเรียนออกกำลังกายนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนั่นเองค่ะ สองนะคะ เวลานักเรียนนอนหลับนะคะ ให้นักเรียนใส่เสื้อผ้าแขนยาวนะคะ แล้วก็นอนห่มผ้าหนาๆ ด้วยค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ในช่วงฤดูหนาวนะคะ อากาศก็จะแห้งนะคะ เมื่ออากาศแห้งนะคะ ผิวของเราก็จะแห้งด้วยนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนใช้ครีมทาผิว โลชั่นทาผิวนะคะ เพื่อให้ผิวของเราชุ่มชื้น ไม่ลอกแล้วก็ไม่แห้งนะคะ ข้อ 4 ค่ะ สวมใส่เสื้อกันหนาวนะคะ กางเกงขายาว หมวก ผ้าพันคอ ถุงมือ ถุงเท้านะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราอบอุ่นนั่นเองค่ะ ห้านะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าอากาศเย็นนะคะ เราก็ควรดื่มน้ำอุ่นนะคะ หรือนม หรือว่าเครื่องดื่มอุ่นๆ นั่นเอง เพื่อที่จะให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นนั่นเองค่ะ หกค่ะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ข้อ 7 นะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะคะ อากาศก็จะเย็น เวลานักเรียนอาบน้ำนะคะ นักเรียนก็อาจจะอาบด้วยน้ำอุ่นนะคะ เพื่อไม่ให้ร่างกายของเรานั้นหนาวเย็นนะคะ หากร่างกายของเราหนาวนะคะ ก็อาจจะทำให้เราไม่สบายได้ ดังนั้นอาบน้ำอุ่นค่ะ นั่นก็เป็นวิธีการปฏิบัติตนในฤดูหนาวนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถปฏิบัติได้นะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ครูดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย